ต่อไปก็ ญาติโยม จะได้ฟังเรื่องเจ้ากบฟุ้งซ่าน ก็มีกบฟุ้งซ่านตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างกำแพงวัด ทุกๆเช้า มันก็เฝ้าดูพระออกบิณฑบาตตั้งแต่เช้ามืด พอพระกลับมาถึงวัดเพื่อฉันเช้า กบก็นึกในใจ อยากเกิดเป็นพระเออเป็นพระนี่ก็สบายดี มีคนถวายอาหารให้กินทุกวัน อยากเป็นพระ พอพระฉันเสร็จก็นำอาหารที่เหลือ เหลืออย่างมากมายนั้นไปให้เด็กวัดกินต่อ แล้วพวกเด็กวัดก็กินกันอย่างอร็ดอร่อย ตอนนี้กบเปลี่ยนใจ อยากเป็นเด็กวัดดีกว่าเพราะว่าสบายกว่าพระ มันเห็นเด็กวัดหลายคนนอนตื่นสายได้ก็ไม่ต้องออกตามพระไปบิณฑบาตก็ได้สบายกว่าเยอะ ตอนนี้อยากเป็นเด็กวัด ไม่อยากเป็นพระแล้ว เมื่อเด็กวัดกินเสร็จก็โกยอาหารที่เหลือทั้งหมดให้หมาวัดไปกิน แล้วเด็กวัดทุกคนก็ไปช่วยกันล้างจาน มาถึงตอนนี้ กบเปลี่ยนใจ เป็นหมาดีกว่าไม่ต้องล้างจานนะ เพราะว่าสบายไม่ต้องล้างจานเหมือนเด็กวัด พอหมาวัดกินอาหารเสร็จก็แยกย้ายไปทำหน้าที่เฝ้าบริเวณวัดคอยเห่าคนแปลกหน้า บ้างฝูงแมลงวันก็บินมาตอมแล้วก็กินอาหารต่อจากหมาวัด ถึงตอนนี้ กบเปลี่ยนใจ เอ้ยอยากเกิดเป็นแมลงวันดีกว่า เพราะว่าสบายที่สุดไม่ต้องทำอะไรเลย หนำซ้ำยังมีกองอาหารให้กินไม่มีวันหมด ด้วยขณะที่ เจ้ากบฟุ้งซ่านกำลังคิดเพลินๆอยู่นั้นก็พอดีหันมา เห็นแมลงวันบินมาใกล้ๆก็ใช้ลิ้นตวัดเอาแมลงวันเข้าปากตัวเองโดย สัญชาตญาณของมันมาถึงตอนนี้ กบฟุ้งซ่านนะก็บรรลุธรรมฉับพลันว่าเออ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเป็นตัวของเรานี่แหละดีที่สุด ก็เหมือนกับเรานะ กว่าจะหลับตาลงได้นะก็ฟุ้งซ่านไม่รู้เท่าไหร่ อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านมีเงินจะสร้างบ้านใหญ่โตมโหฬารมีรถมีรามีเมียสักสองคนสามคนอะไรก็ว่ากันไปนึกไป คิดไปนึกไปอยากเป็นนั่นเป็นนี่สุดท้ายก็ อยู่กับความจริงดีกว่านะฉะนั้นความคิด คิดคิดคิด คิดจนติดกรงความคิดแต่ไม่เคยเห็นความคิดสักคราหนอ ก็นอนคิดไปนะคิดไปถึงอดีตบ้างอนาคตบ้างปัจจุบันบ้าง ฉะนั้นก็ก็สักแต่ว่าความคิดนะมันก็ห้ามไม่ได้หรอก ความอยากของคนเนี่ย ความไม่รู้จักพอนะคนมี ร้อยก็อยากได้พันคนมีพันก็อยากได้หมื่นคนมีหมื่นก็อยากได้แสน คนมีแสนก็อยากได้ล้านคนมีล้านก็อยากได้สิบล้านยี่สิบล้านก็ว่ากันไป นะพูดถึงเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็นึกถึงขอทานนะมีขอทานอยู่คนหนึ่งนะ อาศัยหน้าบ้านเศรษฐี นอนนะทุกๆวันก็จะมี ขลุ่ยอยู่เล่มหนึ่งนะก็ ขอทานได้บ้างไม่ได้บ้าง อดมื้อกินมื้อบ้างก็นอนเป่าขลุ่ยเออระเหยสบายใจนอนหลับท้องไม่อิ่มก็นอนหลับ ขอทานได้บ้างไม่ได้บ้างก็ เป่าขลุ่ยเสียงไพเราะเพราะพริ้งนอนหลับสบายอยู่หน้าบ้านเศรษฐี นั้นเศรษฐีสงสัยเอ๊ะไอ้ขอทานทำไมมันมีความสุขจังเลย ไอ้เรานะมีเงินเยอะแยะมากมายทำไมไม่มีความสุขเหมือนไอ้ขอทานคนนี้เอ้า เอาเงินไปให้มันสักพันหนึ่งสิ พอเศรษฐีเอาเงินไปให้ขอทานวันนั้นเสียงขลุ่ยไม่มีไม่ได้ยินเสียงเพลงอีกเลย ทำไมเสียงเพลงจึงหายเศรษฐีสงสัย ก็ไปแอบดู ไอ้ขอทานคนนี้มันมันมันได้เงินพันหนึ่ง ได้เงินหนึ่งพันบาทก็ เที่ยวลุกเที่ยวหยิบขึ้นมาดูเที่ยวคลำเอาใส่กระเป๋าเสื้อเดี๋ยวก็เอามาใส่กระเป๋ากางเกง นอนไม่หลับกลัวเงินหายกลัวโจรมาขโมย <laughs> ความสุขไม่มีแล้วทีนี้ ก็เพราะเงินนี่แหละ มัวแต่ระแวงว่าเงินจะหายวันนั้นไม่ได้เป่าขลุ่ยเลยเศรษฐีมาแอบดูเออ ความสุขของคนเนี่ยมันไม่ใช่ เพราะความรวย สุข ความสุขเกิดจากความพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้นะ ไอ้ตัวเงินนั่นมันเป็นตัวความทุกข์ คนจนก็อยากมี คนมีก็อยากมีขึ้นไปอีกนะ ฉะนั้นก็การร่ำรวยก็ดีก็ขอให้รู้จักใช้ ใช้เงินให้เป็นประโยชน์นะรวยแต่มีเงินใช้ไม่เป็นประโยชน์มันก็เท่านั้นนะนะ ทรัพย์เป็นของโลกโสรคนนะเมื่อตายไปก็ทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานให้เหลนให้โหลนต่อไปไอ้ส่วนไอ้เราก็ตายไปก็เอาแต่บุญกับบาปไปเท่านั้นเองเงินแม้แต่บาทเดียวก็ไม่สามารถที่จะ ติดตามตัวไปได้เลย ฉะนั้นก็อนุโมทนาญาติโยมที่ได้รับฟัง นิทาน นิทานสั้นๆก็คิดเตือนจิตสกิดใจ ก็ บรรยายโดยอาตมาภาพพระวัชระจารุวัณโณปัจจุบันก็ จำพรรษาอยู่ที่วัดสะเตยใหญ่ ตำบลหนองไทรขาวอำเภอ บ้านหมี่จังหวัด ลพบุรีก็อนุโมทนากับทุกท่านทุกคน ที่ได้รับฟัง เจริญพร
มารพันมือถืออาวุธสุดพันลึกขี่ช้างศึกครีเมฆละ จะห้ามหันยกเสนาโหกก้องฟ้า มาประจันไม้ฟาดฟันพักวันให้บรรลัยจอมุนีประทับระงับจิตนิ่งสนิทพระทัยมันมีวันไหวอาศัยทานบารมีฤทธิไกรบันดาลให้พระทรงพบสยบมารขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแด่เราท่านทั่วทั่วทุกตัวตน อลวกะยักษ์ร้ายใจฉกาจไม้พิฆาตจอมุนีให้ปีปนตลอดคืนยันรุ่งมุ่งผจญทรงใช้ความอดทนสู้เหตุการณ์ขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแด่เราท่านทั่วทั่วทุกตัวตน ช้างตกมันหันใส ดุจไฟป่าร้องแปรนแปรนแล่นมา กลางถนนไม้ขยี้บี้บทพระทศพลกัดพ่ายมนเมตตาพระทรงญาณขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแด่เราท่านทั่วทั่วทุกตัวตน โจรทนงองคุลิมานหานกล้าสองมือคว้าดาบชูสู่สะทนวิ่งไล่ล่าตถาคต ทศพลสิ้นสามโยชน์อดทนมุ่งราวีพระมุนินชินสีไม่มีคลาดย่างพระบาทปกติ ตามวิธียิ่งไล่ยิ่งห่างหันในทันทีพระทรงมีฤทธิ์วิเศษพระเด็จผ่านขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแด่เรา ท่านทวนทั่วทุกตัวตน
นางจินจามารยาสารพัดยั่วยวนชวนกำหนัด ทุกแห่งหนเอาเยื่อไม้เคียนโพ